สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว kanda049 โปรแกรมวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ การพัฒนาหลักสูตร ความหมายของหลักสูตรค่ะ ทรัมป์และมิลเลอร์เห็นว่าหลักสูตรเป็นกิจกรรมการสอนที่จัดให้แก่เด็ก เลวิสและมิลได้ให้ความหมายของหลักสูตรว่าหมายถึงสิ่งที่สังคมคาดหมายและมุ่งหวังให้เกิดกับเด็ก ส่วนทาบาแสดงความเห็นว่าหลักสูตรคือสิ่งสื่อกลางหรือวิถีทางที่จะนำเด็กไปสู่จุดหมายปลายทาง และกู๊ดได้ให้ความหมายของหลักสูตรไว้ 3 ประการ คือ 1. หลักสูตรคือเนื้อหาวิชาที่จัดไว้เป็นระบบให้ผู้เรียนได้ศึกษา 2. หลักสูตรคือเค้าโครงทั่วไปของเนื้อหาหรือสิ่งเฉพาะที่จะต้องสอนโดยโรงเรียนเป็นผู้จัดให้กับเด็ก เพื่อให้มีความรู้จบชั้นหรือรับใบประกาศนียบัตร 3. หลักสูตรคือกลุ่มวิชาและการจัดประสบการณ์ที่กำหนดไว้ ซึ่งนักเรียนได้เล่าเรียนภายใต้คำแนะนำของโรงเรียนและสถาบันการศึกษา สรุปนะคะหลักสูตรก็คือการบูรณาการศิลปะการเรียนรู้และประมวลผลประสบการณ์ต่างๆเข้าด้วยกัน ซึ่งสามารถนำไปสู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นไปตามสิ่งที่สังคมคาดหวัง และมีการกำหนดแผนงานไว้ล่วงหน้า โดยสามารถปรับปรุงพัฒนาให้เอื้อประโยชน์ต่อผู้เรียนได้มีความรู้ความสามารถสูงสุดตามศักยภาพของแต่ละคน ต้องการความรู้เพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปค้นคว้าได้ดังบรรณานุกรมที่ปรากฏค่ะ